วันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ หนองจอกนะครับ กรุงเทพมหานคร ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากว่าแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางไปเลยนะครับ ระยะทางก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าโลนะครับ แต่เราก็ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าด้วยรถที่เล็กด้วย ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปครับ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ประมาณนี้ ชิวๆครับ แต่ก็อาจจะหนาวอยู่นะครับ คืนนี้ดูแล้ว ก็เตรียมเสื้อแขนยาวมาประมาณ ห้า ตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆเลยตอนนี้เราก็อยู่ซอย เอ่ย อยู่ถนนเชื่อมสัมพันธ์อยู่นะครับ ตอนนี้ เราจะออกไปทางสระบุรีนะครับตอนนี้ผมกำลังวิ่งอยู่บนคลอง สิบสาม อยู่นะครับ ไปเรื่อยๆแล้วครับ ตรงนี้อีกยาวไกลครับ ขออนุญาตตั้งกล้องอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ขา ขาตั้งกล้องผมมันพังครับ ก็เลยได้ถือเอามั่ง ติดเอากับที่จับมือถือมั่งนะครับ ก็ไปเรื่อยๆเลยครับ
អយស្រីនាងនៅបងទៅชายแดนเลียออกแฟนแฟนเตียงกระหม่อมไตรงา อ้อยเนียงจำปีชนำอยู่ปลาอ้อยกระหม่อมเนียงอาหนูจำเอิดเพลา ปรองบางเต้าชายแดนกึดดัลแฟนกึดแม่กึดเอา
ลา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 
อ้อยกระหม่อมไตรเป้า ไตรเป้าในหนูจำเพลาบาง
ขอบคุณครับ
สรยเนียงไตรปรอยบางเต้าบางกัดสละพนบอกกบาลตำไร
ร้อยนะ
ได้มวยเนียงเอ้ยมอยไตรบอกกบาลตำไรเนียงไตรหักสรอก โอ้บางมีอังกรุงคนียาอังกรุงคนียาเนียงเอ้ยกรุงสรอก
ลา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 
จมเลียหักสรอก หักสรอกเนียงเอ้ยหักเสร
เนียงบ้านกีบเฮามีเฮาหาว่าใส่เนียงบ้านบ่อังประบ่อังหนึ่งดำสรมดะ
อาเจ๊เจ๊เจ๊
บ่อังหนึ่งดำเนียงเอ้ยสรมเมียแสดงเนียงเอ้ยโรดัลสรมประ บางอำสรมดะแสดงเนียงเอ้ยมาเนยใส่เนียงมาเท่าไทย
อาเจ๊เจ๊
จับดาบนได้ เนียงเอ้ยยัวกีโตจ้า ขอบพระคุณพี่ท็อฟฟี่นะฮะวงไม้ขีดไฟ ให้เชื่อวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวไว้ที่หมู่บ้านด้วยแล้วกันนะพี่นะ ไอ้เชื่อ
อาเจ๊เจ๊เเชอ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วนะครับ ประมาณทุ่มสามสิบ เดี๋ยวเราจอดพักรถก่อนแป๊บหนึ่งครับ เราเดินทางมาได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลแล้วครับ เดี๋ยวเราแวะปั๊มข้างหน้ากันเลยครับ
អយស្រីនាងនៅបងទៅชายแดนเลียអងแฟนแฟนទាំងក្រមុំស្រីងាអយនាងចាំពីឆ្នាំយូប្លាអូយក្រមុំនាងអានោះចាំអត់ផ្លូវប្រុសបងទៅชายแดนគិតដល់แฟนគិតម៉ែគិតឪ
ลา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 
អូយក្រមុំស្រីពៅស្រីពៅនៅនោះចាំ ផ្លូវបងស្រីអើយនាងស្រីប្រយបងទៅបងកាត់ស្លឹក
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็เดินทางมาได้หนึ่งร้อยกิโลแล้วครับ เดี๋ยวเราจอดแวะปั๊มก่อนนะครับ เพื่อหาน้ำกินแล้วก็เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะดันต่อแล้วก็พักรถไปในตัวด้วยครับ แล้วเราก็ดันไปต่อเลยครับ อีกยาวๆเลยครับ ทางนี้ไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆไป ผมพยายามจะไม่วิ่งทางหลังนะครับ วิ่งแต่ทางข้างๆนะครับ เพราะว่ารถสิบล้อมันเยอะครับ อันตราย เราต้องพยายามเลี่ยงๆเอาครับ เวลาขับรถก็มีสตินะครับ ตอนกลางคืน เพราะมันอันตราย มอไซค์ด้วยหลุมเยอะครับ นิดๆหน่อยๆก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเขาเลยครับ ค่อยๆไปชิวๆครับ โอ้รถสิบล้อเยอะมากครับเพื่อนๆ ใครจะมาก็แนะนำให้หาเพื่อนมาด้วยดีกว่าครับ มาคนเดียวมันก็จะเย็นๆหลังหน่อยนะครับ ตอนนี้นี่ครับ ค่อยๆแซงขึ้นไปเลยครับ ผมก็ไม่เคยมาทางนี้เหมือนกันครับ ผมก็มาตาม จี พี เอส เป็นครั้งแรกครับที่มาทางนี้ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปกันครับ ไปเรื่อยๆครับ
អយស្រីនាងនៅបងទៅชายแดนเลียអងแฟนแฟนទាំងក្រមុំស្រីងាអយនាងចាំពីឆ្នាំយូប្លាអូយក្រមុំនាងអានោះចាំអត់ផ្លូវប្រុសបងទៅชายแดนគិតដល់แฟนគិតម៉ែគិតឪ
ลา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 
អូយក្រមុំស្រីពៅស្រីពៅនៅនោះចាំ ផ្លូវបង
ขอบคุณครับ
ស្រីអើយនាងស្រីប្រយបងទៅបងកាត់ស្លឹកភ្នៅមកក្បាលតំរៃដៃមួយនាងអើយបយស្រីបកក្បាលតំរៃលាស្រីហាក់ស្រកអូបងលាអស់គ្រប់គ្នាអស់គ្រប់គ្នាទៀង
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วครับ ก็ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ ก็ขับรถตอนกลางคืนก็ต้องระวังหลุมหน่อยนะครับ เพราะว่าทางมันไม่ค่อยเรียบครับ มันอาจจะทำให้เราล้มได้นะครับ
ស្រអមមៀស្ដាងនាងអើយរហូតដល់ស្រកប្រាក់បងអំស្រអមដាក់ស្ដាងនាងអើយមិនអើយស្រីនាងមកត្រូវថ្ងៃ
อาจารย์
ចាប់ដាក់ពនដែរនាងអើយយូគីទៅចាขอบพระคุณพี่ท็อฟฟี่นะฮะวงไม้ขีดไฟ ให้เชื่อวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวไว้ที่หมู่บ้านด้วยแล้วกันนะพี่นะ ไอ้เชื่อ
อาจารย์เชิญเชิญเชิญ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้เชื่อเชื่อ
ขอบคุณเจ้าบ่าวครับขอให้เจ้าบ่าวอยู่ดีมีแหงอยู่แดงมี ให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเด้อ เชิญเชิญ
ขอบคุณวรใจนะขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็สามทุ่มหกนาทีแล้วนะครับ ก็ถึงอำเภอสีคิ้วแล้วนะครับ โอ้โอ้ นี่แหละครับขับรถกลางคืนก็อันตรายอย่างนี้แหละครับ ทางมันไม่เรียบครับมันอาจจะทำให้เราล้มได้นะครับ ก็ใครจะมาก็ให้ แนะนำให้ติดสปอตไลท์เพิ่มอีกตัวเหมือนผมนะครับ ก็ไปยาวๆเลยครับ
អយស្រីនាងនៅបងទៅชายแดนเลียออกแฟนแฟนเตียงกระหม่อมไตรงา อ้อยเนียงจำปีชนำอยู่ปลาอ้อยกระหม่อมเนียงอาหนูจำเอิดเพลา ปรองบางเต้า ชายแดนกึดดัลแฟนกึดแม่กึดเอา
ลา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 
อ้อยกระหม่อมไตรเป้า ไตรเป้าในหนูจำเราบาง
ขอบคุณครับ
สรยเนียงไตร ร้อยบางเต้าบางกัดสละพนบอกกบาลตำไร ได้มวยเนียงเอ้ยบ่อยไตรบอกกบาลตำไรเลียไตรหะสรอก โอ้บางเลียอ่ะกรุบคนียอ่ะกรุบคนียเตียงเอ้ยกรุบสรอก
ลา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 
สมเลียหะสรอก หะสรอกเนียงเอ้ยหะเสร เจ๊
เนียงบ้านกีเฮามีเฮาหางเมื่อใส่เนียงบ้านบ่างประบ่หนึ่งดำสรมดะ
อาเจ๊เจ๊เจ๊
บ่องหนึ่งดำหนึ่งเอ้ยสรมเมียแสดงเนียงเอ้ยรโหดดลสรกพระ บางอำ
ตอนนี้ก็ถึงพีทีโคราชแล้วครับ เดินทางมาได้ สองร้อยกิโลกว่าแล้วครับ อีกครึ่งทางครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มสี่สิบกว่าครับ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มสี่นาทีนะครับลุยต่อกันยาวๆเลยครับตอนนี้ ก็เริ่มจะเหงาๆแล้วนะครับรถก็เริ่มจะไม่มีแล้วครับตอนนี้ แล้วก็อากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วตอนนี้ผมใส่เสื้อแขนยาวสองตัวแล้วครับ แล้วก็ถุงมือสองชั้นด้วยครับ กันไว้ครับ
ស្រីពៅនៅនោះចាំផ្លូវបងស្រីអើយនាងស្រីប្រយបងទៅបងកាត់ស្លឹកភ្នៅបកក្បាលតំរៃដៃមួយនាងអើយបយស្រីបកក្បាលតំរៃលាស្រីហក់ស្រកអូបងនីអងគ្រប់គ្នាអងគ្រប់គ្នានាងអើយគ្រប់ស្រក
สี่ทุ่มสิบสองนาทีแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปักธงชัยนะครับ แล้วก็มืดๆอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นทางก่อสร้างนะครับ ก็ถ้าใครมาทางนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ
ស្ដងនាងអើយរហូតដល់ស្របប្រាក់បងអំស្អមដាស្ដងនាងអើយមិនអើយស្រីនាងមកត្រូវថ្ងៃ
อาจารย์
ចាប់តាពុនដែរនាងអើយយូគីតោច ขอบพระคุณพี่ท็อฟฟี่นะฮะวงไม้ขีดไฟ ไอ้เชอวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวไหมที่หมู่บ้านด้วยแล้วกันนะพี่นะ ไอ้เชอ
อาจารย์เชิญเชิญเชิญ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้เชอเชอ
ขอบคุณเจ้าบ่าวครับขอให้เจ้าบ่าวอยู่ดีมีแหงอยู่แดงมี ให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเด้อ เชิญเชิญ
ขอบคุณวันน้ำใจนะครับคุณพ่อขอบคุณครับ เฮ้ย
ตอนนี้แวะเติมน้ำมันอยู่ปั๊มพีที ขอบคุณมากครับศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าเฮ้ย ศูนย์เก้าห้าเนาะ
ครับ
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดเจ็ดครับ
หนึ่งแปดเจ็ด
มัน มันจะส่งมานี่ไหมครับ บุรีรัมย์อีกหนึ่งร้อยหนึ่งโลครับ ลุยต่อกันเลย
អយស្រីនាងនៅបងទៅชายแดนเลียอางแฟนแฟนเตียงกระหม่อมไตรงา อ้อยเนียงจำปีชนำอยู่ปลาอ้อยกระหม่อมเนียงอาหนูจำเอิดเพลา ปรองบางเต้า ชายแดนกึดดัลแฟนกึดแม่กึดเอา
ลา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 
อ้อยกระหม่อมไตรเป้า ไตรเป้าในหนูจำเพลาบาง
ขอบคุณครับ
ស្រីអើយនាងស្រីប្រយបងទៅបងកាត់ស្លឹកភ្នៅបកក្បាលតំរៃ ដៃមួយនាងអើយបយស្រីបកក្បាលដំរីលាស្រីហាក់ស្រកអូបាំងលីអស់គ្រប់គ្នាអស់គ្រប់គ្នា
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะครับ
សុំលា ហាក់ ស្រក
ห้าทุ่มหนึ่งนาทีครับ รู้สึกว่าเริ่มจะ
ស្រក នាងអើយហាក់
เย็นๆแล้วนะครับ ไปต่อกันเลยครับ
ហៅមីហៅហាងបើស្រីនាងបានបងប្របនឹងដំស្រមដាក់
อาเจ๊เจ๊เจ๊
បងនឹងដំនាងអើយស្រអមមៀស្ដងនាងអើយរហូតដល់ស្រោមប្រាក់បងអំស្រអមដាក់ស្ដងនាងអើយមិនអើយស្រីនាងមកត្រូវថ្ងៃ
อาเจ๊เจ๊
ចាប់តាពុនដែរនាងអើយយូគីទៅ
ตอนนี้รถก็เริ่มน้อยแล้วครับ เราเริ่มจะวิ่งอยู่คนเดียวแล้วครับ ตอนนี้
พี่
เงาเงาเลยครับ
ผมไม่ติดไฟ
แต่ก็ชิวๆครับ
วันนี้ฝาก
บรรยากาศก็ เริ่มเย็นลงเรื่อยๆแล้วครับ แต่ก็ยังพอทนได้ครับ เราก็ไปต่อกันเลยครับ
อาเจ๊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  โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเจ๊เจ๊
ขอบคุณเจ้าบ่าวครับขอให้เจ้าบ่าวอยู่ดีมีแหงอยู่แดงมี ให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเด้อ เชิญเชิญ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่นางรองแล้วนะครับ มืดๆเลยครับ ตอนนี้เงาๆด้วยครับ แต่ก็ไปเรื่อยๆครับ ชิวๆ แต่แนะนำนะครับ มาสองคนจะดีกว่านะครับ จะได้มีเพื่อนคุยบ้างครับ <laughs> ไปกันต่อเลยครับ
អយស្រីនាងនៅបងទៅឆាយដែនលាអស់ហ្វេនហ្វេនទាំងក្រមុំស្រីងាអយនាងចាំពីឆ្នាំយោប្លាអយក្រមុំនាងអានោះចាំអត់ផ្លូវប្រុសបងទៅឆាយដែនគិតដល់ហ្វេនគិតម៉ែគិតឪ
ลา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 
អយក្រមុំស្រីពៅស្រីពៅនៅនោះចាំ ផ្លូវបង ស្រីអើយនាងស្រីប្រយបងទៅបងកាត់ស្លឹកភ្នៅមកក្បាលតំរៃដៃមួយនាងអើយបយស្រីបកក្បាលតំរៃលាស្រីហាក់ស្រកអូបាំងលីអស់គ្រប់គ្នាអស់គ្រប់គ្នាទៀងអើយគ្រប់ស្រក
กงครับ ลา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 
សុំលាហាក់ស្រកហាក់ស្រកនាងអើយហាក់ស្រែចេច
อยู่นางรองแล้วครับ
បាល តំរៃ
ตอนนี้ก็
ដៃមួយនាងអើយ បយ ស្រី បក ក្បាល តំរៃលាស្រីហាក់ស្រក
อีกไม่ไกลครับ แป๊บเดียวครับ อากาศก็เริ่มจะหนาวๆนิดๆแล้วนะครับ
បាំងលី អស់ គ្រប់
ก็ไม่นิดนะครับ
គ្នា
ก็เยอะอยู่นะครับ
អស់ គ្រប់គ្នាទៀងអើយគ្រប់ស្រក
ครับ ไปกันต่อเลยครับ
សុំលាហាក់ស្រក ហាក់ស្រកនាងអើយហាក់ស្រែចេច
នាងបានគីងៅមីហោហាងបើស្រីនាងបានបងប្របនឹងដំស្រមដាក់
អាចេចចេច
បងនឹងដំនាងអើយស្រអមមៀស្ដងនាងអើយរហូតដល់ស្រោមប្រាក់បងអំស្រអមដាក់ស្ដងនាងអើយមិនអើយស្រីនាងមកត្រូវថ្ងៃ
អាចេចចេច
ចាប់តាពុនដែរនាងអើយយូគីទៅចោ ขอบพระคุณพี่ท็อฟฟี่นะฮะวงไม้ขีดไฟ ให้เชื่อวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวไว้ที่หมู่บ้านด้วยแล้วกันนะพี่นะ ไอ้เชื่อ
อาเชิญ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  โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้เชื่อเชื่อ
ตอนนี้ก็ถึงประโคนชัยแล้วนะครับ อีก ไม่กี่โลก็จะถึงบ้านเราแล้ว แต่ตอนนี้หิวข้าวไม่ไหวครับ ขอแวะเซเว่นประโคนชัยซื้อข้าวกินกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับ ผมอยู่ที่ประโคนชัยนะครับ ก็ไปต่อกันเลยครับ อีกนิดเดียว
អយស្រីនាងនៅបងទៅชายแดนเลียออกแฟนแฟนเตียงกระหม่อมไตรงา อ้อยเนียงจำปีชนำอยู่ปลาอ้อยกระหม่อมเนียงอาหนูจำเอิดเพลา ปรองบางเต้า ชายแดนกึดดัลแฟนกึดแม่กึดเอา
ลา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 
อ้อยกระหม่อมไตรเป้า ไตรเป้าในหนูจำเพลาบาง
ขอบคุณครับ
สรยเนียงไตรร้อยบางเต้าบางกัดสละพนบอกกบาลตำไร ได้มวยเนียงเอ้ยบ่อยไตรบอกกบาลตำไรเลียไตรหะสรอก โอ้บางเลียอะกรุบคนียาอะกรุบคนียาเตียงเอ้ยกรุบสรอก
ลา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 
สมเลียหะสรอก หะสรอกเนียงเอ้ยหะเสร เจ๊
เนียงบ้านกีเงามีเฮาหางว่าใส่เนียงบ้านบางประบอกหนึ่งดำสรมดา
อาเจ๊เจ๊เจ๊
บอกหนึ่งดำเนียงเอ้ยสรมเมียแสดงเนียงเอ้ยโรดดลสรมพระ บางอำสรมดาแสดงเนียงเอ้ยมันเอ้ยใส่เนียงมาเราไทย
อาเจ๊เจ๊เจ๊
จำดาคนได้ เนียงเอ้ยยัวกีโตจ้า ขอบพระคุณพี่ท็อฟฟี่นะฮะวงไม้ขีดไฟ ให้เชื่อวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวไว้ที่หมู่บ้านด้วยแล้วกันนะพี่นะ ไอ้เชื่อ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแยกอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ
អយស្រីនាងនៅបងទៅชายแดนเลียออกแฟนแฟนเตียงกระหม่อมไตรงา อ้อยเนียงจำปีชนำอยู่ปลาอ้อยกระหม่อมเนียงอาก็จำเอิดเราปรองบางเต้า ชายแดนกึดดัลแฟนกึดแม่กึดเอา
ลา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 
อ้อยกระหม่อมไตรเป้า ไตรเป้าในหนูจำเราบาง
ขอบคุณครับ
สรยเนียงไตรร้อยบางเต้าบางกัดสละพนบอกกบาลตำไร ได้มวยเนียงเอ้ยบ่อยไตรบอกกบาลตำไรเรียไตรหะสร អូបាងនីអគ្រប់គ្នាអគ្រប់គ្នានាងអើយគ្រប់ស្រក
ลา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 
សុំលាហាក់ស្រកហាក់ស្រកនាងអើយហាក់ស្រែចេញ
នាងបានគីមអោមីអោហាเมื่อใส่នាងបានបងប្របងនាងដំស្រោមដាង
អាជិបជិបជើ
បងនឹងដំនាងអើយស្រោមមៀស្ដាងនាងអើយ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง สังขะแล้วนะครับ
ชายแดนเนียออกแฟนแฟนเนียมองไทยงา เนียงจำปีชนะอยู่ลาอ้อยกระหม่อมเนียงอาโนจำเอิดเรา
กับน้ำมันที่เหลือขีดหนึ่งของเรา
ชายแดนถึงดอกแม่ถึงแม่เกิดมา
กะได้รีวิวสปอตไลท์พอดีเลย
โนจำเรา เสียเนียงไรเราเอ้ยบางดำบางยังเรา บางดำไร ได้มวยเนียงเอ้ยมวยไร
อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ
ไรเนียงไรหักเรา
ความจริงผมก็อยากใช้มุมกล้องนี้แหละครับ แต่ว่ามัน
គ្រប់គ្នានាង
มีปัญหาเล็กน้อยครับ เรื่อง ระบบนำทางของ แท็บเล็ต ก็เลยต้องใช้มือถือถ่ายไปด้วย เปิดแมปไปด้วยครับ
ស្រីនាងបានបងបងនឹងដំស្រោមដាង បងនឹងដំនាងអើយស្រោមមៀស្ដាងនាងអើយរហូតដល់ស្រោមប្រាក់ បងអងស្រោមដាងស្ដាងនាងអើយស្រីនាង
โอ้ ไม่ได้มา ก็ไม่นานมากนะครับ แต่ว่าก็ รู้สึกว่า จะหลงหลงเมื่อกี้ตรง ก็สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับที่ผมเติม แต่ว่ามันยังมีเหลืออยู่ในถังแกลลอนของผมอีกนะครับ ก็ตีไปประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาท ประมาณนี้นะครับ กับระยะทาง สี่ร้อย กว่ากิโล ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ